เม้นเข้ามาก็บอกแลว่าเป็นอิหยัง นี่ก็มาถ่ายหน้าบ้านให้ชม ชมแมวน้อยนอน ดูสวยๆ งามๆ กันไปจ้า อันนี้ก็แลๆ ก็จักว่าชื่อต้นจันแดง ขยายได้สองต้น เอามาต้นน้อยๆ กิ่งลง มันเป็นหมากบ่หลาย บ่ต้องห่อหลาย 30 นี่ก็มาถ่ายหน้าบ้านให้ชม ชมแมวน้อยนอน เพี้ยนๆ ตัดลงให้มันสั้นๆ เอาง่าใหม่ก็สิหน่อไม้ต้นไร่ในสวนก็ฮอดแตนตอดยายหนง มื้อนี้สิบ่ให้เห็นหน้าหลายปานใดเด้อ แตนตอด ทางสมุนไพร กินแก้เหลอ เวลาแน่นๆ ท้องก็กินนี่สิแอมเอิกๆ เนี่ยดีเลยให้ เราทางสมุนไพร กินแก้เหลอ เวลาแน่นๆ ท้องก็กินนี่สิแอมเอิกๆ เนี่ยดีเลยให้ เรา ดูสวยๆ งามๆ กันไปจ้า อันนี้ก็แลๆ ก็จักว่าชื่อ อันนี้นั่นจันแดง รู้แล้วว่าชื่ออะไร ยายหนงขยายออกเป็นสองกระถาง เขาชื่อว่าจันแดง ว่าซั่น ยายหนงก็หากสิรู้จักชื่อ มะเหมี่ยว ยายหนงตัดออก สิเอาต้นใหม่ มันสูงจัดการยากก็เลยตัดต่อจุดดุดพ่อพี่น้องเอง มันบ่ไล่ก็บ่ได้ อาศัยว่าเอาคลิปลง หาคลิปก็อึดยาก คลิปอยู่ในเก่าๆ ก็แชร์ขึ้นมา วิเศษ วิเศษวิโสแม่นกำลังใจเพี้ยนๆ อันเห็นหน้าเพี้ยน ไม้ต้นไร่ในสวนก็ฮอดแตนตอดยายหนง มื้อนี้สิบ่ให้เห็นหน้าหลายปานใดเด้อ แตนตอด กับมือมันเมียอยู่กับยกแขนยกมือขึ้น เมีย เมีย จักว่าห่อแฮแล้วบ่ห่อแฮก็เป็นห่ออลอดเอแลดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เพี้ยนๆ สองแน่ว่า ข้างนี้ก็ตอดอีก ไข่ใหญ่ๆ เลยว่า แม่นเข้ามากะบอกแลว่าเป็นอิหยัง นี่ก็เป็นวิเศษ วิเศษวิโสแม่นกำลังใจเพี้ยนๆ อันเห็นหน้าเพี้ยนทางสมุนไพร กินแก้เหลือ เวลาแน่นๆ ท้องก็กินนี่สิแอมเอิกๆ เนี่ยดีเลยให้ ลอง จักว่าห่อแฮแล้วบ่ห่อแฮก็เป็นห่ออลอดเอแลดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เพี้ยนๆ ดูสวยๆ งามๆ กันไปจ้า อันนี้ก็แลๆ ก็จักว่าซื้อจ้า มื้อนี้ก็มาไลฟ์สดอีกแล้ว โอ้ย แตนตอดพี่น้องเอ๋ย ไปแต่งต้นดูจ้า ไม้มงคล ไม้ประดับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กำลังใจยายนงด้วยจ้า อันกำลังใจก็มีเป็นยาอันวิ หลายปีนี้นะ ฝนดีแล้ว ฝนมีแต่แตนอยู่ตะบุตตะผือ โอ้ จะมันเจ็บมันปวดพี่น้อง แตนตอด แตนละ วิเศษ วิเศษวิโสแม่นกำลังใจเพี้ยนๆ อันเห็นหน้าเพี้ยนเอง มันบ่ไลฟ์ก็บ่ได้ อาศัยว่าเอาคลิปลง บอนสี สวยๆ งามๆ แตนตอดก็เจ็บ เจ็บพี่น้อง หัวไข่อ่องตองเองแตง นี่คือแตนตอดจ้า ไปใช้กันจ้า ไปศึกษาเบิ่งเด้อว่ามันแก้ได้จริงไหม ยายนง หลายปีนี้นะ ฝนดีแล้ว ฝนมีแต่แตนอยู่ตะบึดตะผือ ยายนงบ่รู้ ใครรู้ก็เม้นเข้ามาให้ฟังด้วยจ้า อันนี้ห่อเงินห่อทอง ไม้ต้นไร่ในสวนก็ฮอดแตนตอดยายนง มื้อนี้สิบ่ให้เห็นหน้าหลายปานใดเด้อ แตนตอด แตนตอดก็เจ็บ เจ็บพี่น้อง หัวไข่อ่องตองเองแตง นี่คือแตนตอดจ้า นี่ขยายว่าจนสิได้ปีจะค่อยได้สองต้นเนี่ย แผ่ยากจัง ไปใช้กันจ้า ไปศึกษาเบิ่งเด้อว่ามันแก้ได้จริงไหม ยายนง กิ่งลง มันเป็นหมากบ่หลาย บ่ต้องห่อหลาย 30 ทางสมุนไพร กินแก้เหลอ เวลาแน่นๆ ท้องก็กินนี่สิแอมเอิกๆ เนี่ยดีเลยให้ ลองไม้ต้นไร่ในสวนก็ฮอดแตนตอดยายนง มื้อนี้สิบ่ให้เห็นหน้าหลายปานใดเด้อ แตนตอด ไม้ต้นไร่ในสวนก็ฮอดแตนตอดยายนง มื้อนี้สิบ่ให้เห็นหน้าหลายปานใดเด้อ แตนตอด ดูสวยๆ งามๆ กันไปจ้า อันนี้ก็แลๆ ก็จักว่าซื้อ เม้นเข้ามาก็บอกแด่ว่าเป็นอิหยัง นี่ก็เป็น ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นอะไร สวัสดี คันบ่ไลฟ์ก็บ่ได้ อาศัยว่าเอาคลิปลง ยายหนองบ่รู้ ใครรู้ก็เม้นเข้ามาให้ฟังด้วยจ้า อันนี้ห่อเงินห่อทองกับมือ มันเมียอยู่กับยกแขนยกมือขึ้น เมีย เมีย